อยากประหยัดให้เฮ็ดจังซี่ก็ได้เนาะครับเนาะเป็นเตียงแบบนี้แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
ถ้าผู้ใดมีงบน้อยก็สามารถที่เอาเตียงเก่าๆมาตอกไม้ยูคาอยู่น้ำไร่น้ำนา แต่ถ้ามีเหล็กเก่าๆก็ทำอย่างคอกแรกได้เนาะ
แม่นค่ะ
นี่ ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือ ตั๊กแตนที่ออกจาก นะครับการฟัก เพิ่นก็คุยบักพร้าวเนาะน้องแต่มันบ่
แม่นค่ะ
คุยบักพร้าวโปะข้างหน้าสวัสดีครับเจ้าของฟาร์มครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณแม่ขออนุญาตเอิ้นคุณแม่อิหยังเนาะครับน้อง
แม่จันค่ะ
คุณแม่จันกับน้องหยังครับ
น้องแต่ค่ะ
ครับน้องแต่พิกัดอยู่บ้านไหนครับหม่องเฮาเลี้ยง
บ้านสมสนุกค่ะ
ขึ้นตำบลใดเนาะครับ
ตำบลหนองสิมค่ะ
อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม มื้อนี้ช่อง Lamsamchannel ก็มาถ่ายทำกับพี่น้อง เป็นพื้นที่ติดถนนหลักเลยนะครับเป็นทำเลที่เหมาะสม ก่อนที่จะมาเลี้ยงตั๊กแตนนี่เฮ็ดหยังมาก่อนครับตอนก่อนจะมาเลี้ยง
ก่อนสิเลี้ยงตั๊กแตนมาก่อนก็คือ เปิดร้านขายกล้วยทอดแล้วก็รับซื้อของเก่าอยู่พัทยาค่ะ
ครับ ครับเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมช่อง Lamsamchannel ไปเอาความรู้กับเจ้าของฟาร์มมือใหม่กันเลยครับว่าเพิ่นคิดจังไดคืออยากเลี้ยงตั๊กแตนไปกันเลยครับ น้องแต่ครับคิดจังไดครับคือยังอยากเลี้ยงตั๊กแตนครับ
ตั๊กแตนที่หนูศึกษามาก็คือว่าตั๊กแตนเนี่ยมันจะบ่ได้ซื้อหัวอาหารนะคะ
ครับ
จะเป็นลงทุนหน่อยแล้วก็ การเลี้ยงเนี่ยเราจะบ่ได้เลี้ยงหัวอาหารเราจะเลี้ยงแต่หญ้าแหมค่ะ
เป็นเลี้ยงง่ายแม่นบ่ครับ
มัน แม่นค่ะแล้วราคาดีค่ะ
ครับผม
ที่ศึกษามาค่ะ
ก่อนที่เลี้ยงนี่เบิ่งคักแล้วเบิ่ง YouTube คักแล้ว
เบิ่ง เบิ่งคักแล้วค่ะ
แล้วก็คุณแม่อยู่ข้างหลังนี่ส่วนมากแม่เพิ่นอยู่ผู้เดียวบ่ครับหรือว่าอยู่นำกับน้องแต่
จะส่วนมากแม่จะอยู่ผู้เดียวค่ะหนูจะไปไปมามาระหว่างพัทยาบรบือค่ะ
ครับ ครับแนวคิดที่จะเลี้ยงตั๊กแตนนี่จะต่อยอดกับหม่องอยู่พัทยาจังไดได้บ่เว้าให้พี่น้องฟังหน่อยครับ
ก็คือโครงการของหนูก็คือเลี้ยงอยู่หน้าบ้านแล้วก็ส่วนหนึ่งจะเอาไปขายอยู่พัทยาค่ะ
ครับอยู่ทางพุ่นนี่เพิ่นก็กินนิยมกินด้วยกันแม่นบ่ครับชาวต่างชาติกินบ่
แม่นค่ะ น่าจะกินค่ะกินอยู่ค่ะเพราะว่าตามที่หนูไป search ใน ย่างเบิ่ง อยู่ตลาดนี่ก็คือว่าเห็นเขาเจ้าขายดีไหมค่ะ
จานน้อยๆนี่จักบาทครับอยู่โซนนั้น
จานน้อยๆนี่เริ่มต้นจาก100ค่ะ
อ๋อประมาณจักตัวอยู่พุ่น
นับโตได้ประมาณใน10กว่าโตค่ะ
นั่นก็คืออยู่เมืองพัทยาเนาะ
แม่นค่ะ
ครับพี่น้องที่เขามาชมอาจจะมีเสียงรถแล่นนะครับเพราะว่าติดถนนหลักหม่องนี้เฮาทำเลเหมาะสมเนาะอาจจะเกิดอนาคตอยู่นี่ทอดกล้วยขายน้ำอาจจะแปรรูปตั๊กแตนทอดหรือว่าขายตัวสดหน้าฟาร์มเลยครับเป็นมือใหม่เริ่มต้นตอนนี้เริ่มต้นนี่ลงทุนเฮ็ดคอกนี่เบิดจักบาทครับอยู่ข้างๆนี่ครับ
แม่นค่ะ ก็เฉพาะไอ้โค้งของคอกนะคะจะเป็นประมาณ700ค่ะ
เป็นเหล็ก
เป็นเหล็กแล้วก็ไม้อัดค่ะมือสองค่ะ
มือสองบ่ เหล็กมือสอง แล้วก็ลงทุนประมาณทั้งไม้อัดทั้งเหล็กเบิดจักบาทครับ
ประมาณ700ค่ะ700กว่าบาท
700ผู้ใดเชื่อมให้เนาะนี่โคก
แฟนค่ะ
อ๋อแฟนเฮ็ดให้ข้างบนก็หาไม้ไผ่กับไม้ยูคาบ้านเฮานี่เนาะ
แม่นค่ะ
เฮ็ดแบบง่ายๆแต่ว่าตัวโครงสร้างนี่เป็นเหล็ก ครับท่านผู้ชมที่เขามาชมช่องก็สามารถดัดแปลงได้เอาน้ำใส่กันมดเลยครับเนี่ย
แม่นค่ะ
กันมด แต่ว่าโดนๆไปก็บ่ดีเด้เนาะเพิ่นเป็นเหล็ก
แม่นค่ะ
ครับก็ต้องดัดแปลงอาจจะใส่กระเบื้องห้องแล้วก็ขีดช็อกครับตามที่ผมเคยถ่ายทำตรงนี้ลงทุนมุ้งกับไข่นี่เบิดจักบาทครับน้องแต่ครับ
2,500ค่ะ
2,500
แล้วก็มีบริการคือเพิ่นดูแลนำค่ะดูแลคือเอามาลงให้แล้วก็เฮ็ดผ้าให้พร้อมค่ะ
อ๋อก็คือคอกเข้าเชื่อมไว้ท้า
แม่นค่ะ
เพิ่นก็เอามุ้งฟักให้พร้อมเลยบ่ครับฟาร์ม
แม่นค่ะฟักเป็นไอ้มันแตกเลยค่ะเป็นตัวเลย
อ๋อเพิ่นฝากมาเป็นตัวมาให้พร้อมคอกเลย
แม่นค่ะ
มาจักขีดก็ครับเริ่มต้น
อยู่บ่อนี่3 ขีดค่ะ 2,500
มุ้งประมาณตาเท่าไหร่ครับ
มุ้งตา32ค่ะ
เอาอย่างเพิ่นกินแน่นอนในมุ้ง
ก็คือมีแต่หญ้ากับใบตองค่ะใบตองกล้วยบ้านเฮาค่ะ
หญ้าอีหยังเนาะครับทางใน
หญ้าหวานค่ะ
หญ้าหวานอิสราเอลเพิ่นโปรตีนสูงบ่ครับคือจังได้เน้น
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ครับผมนี่ก็คือ คุณแม่เพิ่นอยู่ผู้เดียวก็เลยเอาตั๊กแตนมาถ้าบ่อยู่นี่แม่เป็นผู้คนดูแลบ่ครับ
แม่นค่ะจะเป็นแม่เป็นผู้ดูแลค่ะเพราะว่าเพื่อเพิ่นเหงาไหมค่ะ
ครับแต่นี่เป็นแนวคิดดีๆเนาะน้องแต่ว่าคุณแม่อยู่ผู้เดียวย่านเหงาก็เลยเอาตั๊กแตนมาเลี้ยงเพิ่นเพื่อจะได้หาหญ้าหาหยังให้เช้าเที่ยงแลง
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
แม่นบ่คุณแม่ครับบ่เหงาเลยเนาะแต่มีแนวเลี้ยงครับ
ค่ะ
ครับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปวิดีโอดีๆคลิปนึงครับท่านใดที่มีผู้สูงอายุแล้วเพิ่นอยู่ผู้เดียวก็อยากมีแนวให้เพิ่นเฮ็ดเนาะเพื่อเพิ่นบ่ได้เหงาก็เอาตั๊กแตนมาเลี้ยง เป็นตาเมื่อยบ่แม่ในอนาคตเลี้ยงตั๊กแตนนี่
บ่มีได้ล่ะเจ็บอันกำหญ้ากำหนึ่งเช้ากำหนึ่งแลงกำหนึ่งก็แล้ว
ครับมันกินง่ายกว่าเลี้ยงแนวอื่นเนาะ
ค่ะ
อยู่
ที่ศึกษามาก็คือเป็นหญ้าเนเปียค่ะแล้วก็
ย่า
ใบตองแต่ว่าส่วนมากนี่เพิ่นก็ว่าหญ้าน้ำไม้ทงไร่ทงนามันก็กินแล้วก็ก้านบักพร้าวก็กินพะนะจ้ะ
ว่า บักพร้าวเนาะต้น
แม่นค่ะ
ใบมะพร้าว ใบไผ่ แล้วก็ในส่วนของใบเพชรก็กินหญ้าคาก็กินนะครับเนี่ยที่ทายทำมาหลายๆคลิปก็สามารถที่ต่อยอดได้ถ้าเพิ่นตัวใหญ่กว่านี้นะครับจังให้เพิ่นกินตอนนี้ได้จักมือแล้วครับ
ตอนนี้ได้6 มื้อแล้วค่ะ
นี่ก็คือ ตั๊กแตนที่ออกจาก นะครับการฟัก เพิ่นก็คุยบักพร้าวเนาะน้องแต่มันบ่
แม่นค่ะ
คุยบักพร้าวโปะข้างหน้า ถาดนี่คือ3ขีดเล่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
3 ขีด
แต่เบาะยังบ่ทันได้หมดอยู่ค่ะ
เพิ่นกำลัง
แตกขึ้นเรื่อยๆ
แตกออกมาเรื่อยๆนี่เนาะตัว พี่น้องมามือไก่ตัวขาวๆนี่ก็คือเพิ่งออก
แม่นค่ะ
แต่ถ้าตัวสีดำนี่ก็คือเพิ่นเริ่มแข็งแรงกินได้แล้วออกมานี่กินเลยบ่ครับ
แม่นค่ะ
โอ้ครับนี่ครับเป็นคลิปวิดีโอให้พี่น้องได้มาเห็นตั้งแต่ เริ่มต้นการฟักเลย แตกตัวออกมาครับ คลิปส่วนใหญ่ที่ผมถ่ายทำก็จะเป็นตัวใหญ่แล้วแต่มื้อนี้ มาเน้นมือใหม่หัดเลี้ยงครับ คอกกว้างประมาณเท่าไหร่ครับน้องแต่เนี่ย
กว้าง 1.20 เมตรค่ะ
ครับ
สูง150ค่ะ
สูง 150
ความยาวก็คือ2 เมตรค่ะ
2 เมตรครับนี่ก็คือตา32เนาะ ก่อนหน้านั้นเคยเลี้ยงหยังบ่ครับก่อนมาเลี้ยงตั๊กแตน
ตอนก่อนหน้านั้นจะเลี้ยงจิ้งหรีดกับแมงสะดิ้งค่ะ
มันคุ้มบ่ครับก่อนหน้านั้น
ถามว่าคุ้มบ่ ตลาดตอนเปิดใหม่ๆตลาดมันจะกว้างกว่าบัดนี้เพราะคนเลี้ยงหลายเข้าหลายเข้ามันก็เลยเป็นแบบว่าราคามันจะตกลงมาค่ะ
แล้วก็มันมีหัวอาหารนำเนาะ
แล้วก็มันมีหัวอาหารหมูหัวอาหารไก่ราคาสูงขึ้นก็เลยหยุดชะงักเลยค่ะ
ตั๊กแตนนี่น่าจะตอบโจทย์เนาะ
แม่นค่ะ
หนึ่งลงทุนครั้งเดียวสองอาหารไม่ได้ซื้อเลยก็คือมีแต่หญ้าน้ำไร่น้ำนา
ค่ะ
แนะนำเลยครับว่าพี่น้องถ้าสิมาเลี้ยงสิ
อันดับแรกเราต้องวางแผนค่ะวางแผนก็คือปลูกหญ้าค่ะปลูกหญ้าไว้ที่เขาไปเบิ่งบางคนเพิ่นก็ว่า30มื้อบางคนก็ว่า35มื้อก็จับไข่ได้แล้วค่ะ
แล้วแต่ผลสมบูรณ์เนาะ
แม่นค่ะ
ครับผมก็ถือว่าเป็นมือใหม่ เรากลับลงพัทยานี่ไปไปมาๆนี่มาอยู่นี่จักเดือนกลับมาอยู่บ้านแล้วก็จังลงพัทยา
ก็คือมาอยู่ก็คืออาทิตย์ละเที่ยค่ะ
อาทิตย์ละครั้งต่อเดือน
แม่นค่ะ
มาเยี่ยมยามคุณแม่นำเนาะ
แม่นค่ะ
วันนี้แม่ก็สิบ่เหงาเลยที่เนาะนี่มีตั๊กแตนเลี้ยงแล้ว
ค่ะ
นะครับวันนี้นี่ก็คือคอกแรกเอามาเบิ่งคอกที่ว่าเฮ็ดง่ายๆครับบ้านเฮาใส่แบบใดครับอยู่ข้างๆนี่
ก็คืออันนี้จะเป็นไม้ยูคานะคะแล้วก็เตียงเก่าๆที่บ่ได้ใช้งานค่ะ
อันนี้คือ
หนูก็ตอกเตรียมไว้เพื่อจะลงคอกต่อไปค่ะ
ดัดแปลงเอาเตียงห่างๆเตียงที่ใช้งานได้อยู่ก็ได้มาเฮ็ด
แม่นค่ะ
เอาไม้ยูคาตีโค้งขึ้นจังซี่เนาะ
แม่นค่ะ
แต่ว่าตรงนี้เฮาเน้นว่าเลี้ยงอยู่ในชายคา
แม่นค่ะสามารถยกเวลาอยากให้ตั๊กแตนตากแดดก็คือเรา ยกไปยกมาได้ค่ะ
ครับพี่น้องนี่ก็คือเพิ่นเฮ็ดง่ายๆครับผู้ใดที่เขามาชมช่องมีเตียงอยู่ก็สามารถดัดแปลงข้างล่างก็เอาถ้วยใส่กันหมด
แม่นค่ะกันหมด
อันนี้อนาคตจะเพิ่มอีกคอกบ่ครับ
ก็คือ
นี่สร้างแล้ว
ตอนนี้สั่งแล้วค่ะสั่งแล้วน้องว่าจะบ่เกินวันที่10จะได้ลงค่ะ
อ๋อจะมาอีกคอกนึง
แม่นค่ะ
เพิ่นพอคือกันเลย
แม่นค่ะ
ฟักเป็นตัวมาเลยเนาะถ้าเดี๋ยวพี่น้องเพิ่นสงสัยนี่มันน่าจะไปรอดบ่บอกพี่น้องฟังแน่
ถามว่าไปรอดบ่ไปรอดแน่นอนค่ะเพราะว่าตลาดเดี๋ยวนี้มันกว้างเขาลงทุนครั้งเดียวค่ะ
ครับ
ลงทุนครั้งเดียวแล้วก็อาจจะแบบว่า เรื่องขายไข่เดี๋ยวนี้นี่ขีดละพันพุ่นเด้อค่ะพี่
ครับผม
แล้วก็ตัวมันก็จะอยู่เริ่มต้นจาก300ถึง500บาท
นี่คือตัวสดเนาะ
แม่นค่ะการลงทุนเนี่ยก็คือเราลงทุนครั้งเดียว
ครับ
บ่ได้ลงทุนในแบบว่า แบบคืออาหารการกินแบบว่าไปซื้อของในตลาดจั่งซี้แหมค่ะแล้วก็เราเฮ็ดกับข้าวไปบางเที่ย เฮ็ดไปแล้วบ่ได้ขายมันก็เน่าเดะแต่ว่าตั๊กแตนเนี่ยเราลงทุนมันมีตลาดรองรับอยู่ค่ะ
ครับผมนี่คือศึกษาครั้งแล้ว
แม่นค่ะศึกษาคักแล้ว
คือ45มื้อจับตัวขายได้
แม่นค่ะ
ใครก็สามารถฟักไปเป็นรุ่นเป็นรุ่นไป
แม่นค่ะ
ต่อยอดได้เรื่อยๆบ่แม่นว่าเบิดรุ่นนี้แล้วหายไปเลยไม่ใช่เนาะ
แม่นค่ะ
ไข่ก็ยังสามารถเพาะพันธุ์ในฟาร์มแล้วก็ขายไข่ได้
ขายไข่ได้ขายโตได้พร้อมค่ะ
ครับแล้วก็สามารถเอาไปแปรรูปขายหน้าร้านนี่ก็ได้เนาะทอด
แม่นค่ะ
หรือตัวสดขายหน้าร้านก็ได้ครับนี่ก็คือแนวคิดดีๆของน้องแต่ผู้ที่เลี้ยงมือใหม่แล้วก็สิขยายคอกอยากประหยัดให้เฮ็ดจังซี่ก็ได้นะครับเนาะเป็นเตียงแบบนี้แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ครับผู้ใดมีงบน้อยก็สามารถที่เอาเตียงเก่าๆมาตอกไม้ยูคาอยู่น้ำไร่น้ำนา แต่ถ้ามีเหล็กเก่าๆก็ทำอย่างคอกแรกได้เนาะ
แม่นค่ะ
นี่ก็คือแนวคิดดีๆของอีกฟาร์มหนึ่งของอำเภอบรบือครับช่วงท้ายแล้วฝากแนวคิดดีๆพี่น้องในว่าท่านที่อยากมาเลี้ยงตั๊กแตนนี่ มันมีโอกาส จะเริ่มเติบโตหรือว่าตลาดเป็นไงครับบอกให้ฟังแหน่
ถ้าเป็นหนูนะคะหนูคาดว่าก็คือตลาดนี่เดี๋ยวนี้เราสามารถลง
ครับ
เฟซลงอิหยังขายได้
ครับ
เราบ่จำเป็นต้องไปขายอยู่ตลาดอิหยังจั่งซี้แหมค่ะ ก็คือเราลงเพจก็ได้ขายก็ได้แล้วก็มีตลาดรองรับอยู่ค่ะ
เป็นโลกออนไลน์เราสามารถสื่อสารกับทีมงานได้เนาะ
แม่นค่ะ
แล้วก็สามารถจับกลุ่มร่วมกลุ่มกันเพื่อที่จะหาตลาด บ่แม่นว่าขายตามราคากันเนาะมันจังสิได้ไปกันรอดแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
นี่ก็คือแนวคิดดีๆของ น้องแต่นะครับซึ่งพิกัดอยู่บ้านสมสนุกนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ตำบลหนองสิมอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามการเลี้ยงตั๊กแตนก็มีประโยชน์กับคุณแม่นำหนึ่งเพิ่นบ่เหงา
แม่นค่ะ
ครับเพิ่นมีแนวเฮ็ดเนาะตอนนี้คุณแม่เพิ่นอยู่ผู้เดียว ครับมื้อนี้ก็คงเป็นคลิปวิดีโอบ่ยาวครับเป็นการเริ่มต้นมือใหม่แล้วก็มาสัมภาษณ์ผู้ที่เพิ่นอยากเลี้ยงจริงเป็นหยังคืออยากเลี้ยงนั่นก็คือความแนวคิดของน้องแต่ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาชมช่องนะครับก็คงจะเป็นเคล็ดลับดีๆท่านใดอยากเอาไปปรับใช้ หรือว่าไปต่อยอดให้คุณแม่ที่เพิ่นมีเวลาว่างนะครับเพื่อสิบ่เหงาให้เพิ่นมาเลี้ยงตั๊กแตนก็ได้ครับอนาคตก็จะไปได้ต่อครับสำหรับนี้ก็ขอบคุณพี่น้องมาชมก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆขอให้เจ้าของฟาร์มครับคุณแม่ก็ขยายพันธุ์นะครับให้ลูกค้าหลายๆร่ำรวยในอนาคตนะครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ